ราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับ อยู่กับพี่ปูอีกแล้ว และวันนี้ประจำทุกวันพุธก็อยู่กันในเกม Zombie Waves ไม่รู้เป็นยังไง จะสนุกหรือไม่สนุกหรือไม่มีอะไรเลย แต่ยังไงพวกแกนั่นก็จะต้องกดไลค์ให้ฉันเข้าใจไหมไม่การเสียเวลาไปเล่นกันเลยครับ โอ้หน้าจอดูดีเลย ทุกคน ดูดิไปถือปืนกลแล้วมีซอมบี้เยอะแยะไปหมดแล้วกำลังโหลดตอนนี้ แล้วมีเซิร์ฟเวอร์เชีย holy shit มีเซิร์ฟเวอร์เยอะซะด้วยฮะ เอาแล้วมันไม่ใช่เกมที่ ไม่ธรรมดานะมันคือเกมที่แบบของแท้นะพวกเรา เฮ้ยมาแล้วว่ะขยับจอยสติ๊กเพื่อควบคุมการเคลื่อนไหวอะไรโอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเคโอ้นี่คือตัวละครเราเหรอเชีย มาดิครับโป๊ะโป๊ะโอ้ เฮ้ยอันนี้คือ อี เอ็กซ์ พี เมื่อสังหารศัตรู อี เอ็กซ์ พี ก็จะปรากฏขึ้น ซึ่งเก็บโดยการวิ่งเข้าไปโดยใกล้ๆเอาแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี อยู่ข้างบนเพิ่มเลเวลได้เลยนี่ไงนี่ไงมาเด้มาเด้มาไม่มาแล้วเสียงเพลงมือติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าตอนเนี้ยปิดก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อ่าระยะเก็บโอ้อ่าเอานี้ดีกว่า มาดิครับมาดิยิงเร็วยิงเร็วโอ้เวลา reload กระสุนมันก็จะระเบิดนะโป๊ะเฮ้ยพี่ฟูนี่เป็นโคตรเอาว่ะ skill ดวงจิตศักดิ์สิทธิ์อ่าทำ damage เท่ากับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีต่อปริมาณ เอช พี ที่คุณมีอ่าได้รับ max เอช พี หน่วยทุกครั้งจากศัตรูอ๋อ โจมตีศัตรูใกล้เคียงด้วยสายฟ้าหนึ่งครั้ง ในทุกครั้งจะยิงกระสุนสองนัดทำอ่าสายฟ้าดีกว่าว่ะพวกเรานี่ไงมีสายฟ้าฟาดมีสายฟ้าฟาดนี่เอาเว้ยเฮ้ยมาเด้ไอพวกซอมบี้หน้าโง่พี่จะต้องรอดไปจากดงซอมบี้เพื่อที่จะไปหาเมียน้อยเอาไม่ใช่มาดิเพื่อพี่จะไปหาเมียน้อยพี่ต้องผ่านซอมบี้นี้ไปให้ได้โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรเอาว่ะหัวฟูแบบเอาสุดฮะนี่ไงนี่ไงระเบิดเหรอระเบิดเหรอชี้เกมนี้ภาพมันสวยงาม <laughs> ภาพมันโอเคนะเออเราก็เล่นยิงไปเพลินๆนะมันเป็นแนวแบบนี้นะเออยิงอัพเวลไปเรื่อยๆครับอยู่ให้ได้นานที่สุดแหละและแน่นอนว่าพี่อยู่ได้เป็นวันน่ะพี่บอกเลยเกมเนี้ยมันแบบมันเข้าทางพี่ไงพี่อยู่ได้เป็นวันนะเล่นไปแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงยังไหวอันนี้โอ้โอ้ ของแท้เฮ้ยคำเตือนฝูงซอมบี้ปรากฏตัวอย่างนั้นเหรอเข้ามา โอ้โหโอ้โหดูฟ้าผ่าผู้พี่ดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหดู ดูฟ้าผ่าอุ้ยพี่ยักษ์เหรอ The Hulk เหรอ The Hulk ก็เปล่า มาเด้มาเด้ มาดิมาดิมาดิบวบบวบบวบเก็บเก็บเวลโอ้โหโอ้โห ยิงกระจายด้วยดูดิโอ้ยเอากระสุนชิงโอ้โห holy shit what the heck โอ้โห มาเป็นกองทัพเลยเหรอซอมบี้มาดินี่ไงระเบิดระเบ้อไปดิระเบิดระเบ้อไปดิฮะทุกคนนี่ไงยิงเป็นปืนเป็นคอนท่าเลยบ้าเอามาดิโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ว้าว holy shit โอ้โหโคตรโหดโอ้โหว่าซูเปอร์ฮีโร่ยังต้องยอมครับสำหรับชายคนนี้เฮ้ยบอสมาว่ะ เชียบอสเออโอ้ยมีขังเราด้วยเหรอ บอสโกงเงินไปเปล่า โอ้โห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 บอสนี่เหรอนี่เหรอบอสเหรอบอสเหรอเก่าเหรอเก่าเหรอนี่ระเบิดไปดิ ระเบิดไปดิระเบิดไปดิบอสระเบิดไปดิ โอ้โหบอสมีพุ่งบอสมีพุ่งชน นี่ยิง slow โป๊ะโป๊ะโป๊ะแม็กสุดท้ายจะยิงออกสามนัดแล้วเรียบร้อยครับบอสแตกพ่ายแล้วเก็บมาหนึ่งอัน เชี่ยนี่คืออะไร damage สายฟ้าบวกเปอร์เซ็นต์ damage กระสุนขนาดกระสุน ก่อทะลวงอัตราการยิงหกสิบหกกระจายโอ้โหอันนี้ดีกว่ากระสุนเกาะทะลวงเรามาของแท้โอ้โหลูกแบบใหญ่เบิ้มเฮีย ไอ้เหี้ยกระสุนแบบเป็นโคตรใหญ่เลยดูดิแล้วยิงแบบแช่แข็งด้วยทุกคนมาดิมาดิซอมบงซอมบี้เหรอเฮ้ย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 โอ้โห หนักหนักหมายถึงเราเนี่ยหนักเอาเรื่องแล้วตอนเนี้ยโอ้โหโบบะโบบะโอ้ยโอ้ยเหี้ยคือ ก็จบคลิปไว้แต่เพียงตรงนี้ก่อนนะครับเล่นเกมเดียวพอแล้วเกมนี้ยาวๆนะฮะเอาไว้เจอกัน อี พี หน้า อี พี นี้ขอตัวไปก่อนนะใครชอบแบบเล่นแบบไม่เครียดมันๆเล่นไปเรื่อยเกมนี้เลยอย่าลืมไปลองโหลดกันเล่นดูนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์สนับสนุนกันด้วยนะฮะบ๊ายบายไป